ไม่อยากเชื่อเลยนะฮะว่าคนที่อยู่อังกฤษนานๆอย่างพี่ชงจะเบื่อเมืองนอก ผมคิดว่าที่นั่นน่ะเป็นบ้านที่สองพี่ชงไปซะแล้ว
ก็นั่นสิฮะพี่ผมเจอพี่ทีแรกนะผมยังตกใจเลยคิดว่าตาฝาดอย่างที่ไอทีมันคิดอ่ะ โหก็ใครมันจะไปรู้ว่าพี่ว่าจะมาเจอพี่ที่นี่อ่ะแถมยังเป็นโรงแรมที่แม่ไอ้จอร์จเป็นหุ้นส่วนอีกด้วยอ่ะ
พี่ชงอะใจร้ายจริงๆเลยอะ ไม่ยอมติดต่อพวกผมบ้างเลยอะ นี่ถ้าพวกผมไม่มาเจอพี่เองอะนะก็คงไม่รู้หรอกว่าพี่มันอยู่ที่นี่แล้วอะ
ไหนก็พี่เพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ถึงเดือนเองอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังวุ่นวายอยู่เลยอะ ไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องหาที่พัก พี่เลยไม่อยากจะติดต่อน้องๆไปไงแต่พี่กะไว้ว่าถ้าทุกอย่างมันหายวุ่นแล้วพี่จะติดต่อไปไง
พวกผมนะเป็นห่วงพี่แทบแย่แน่ นึกว่าพี่หายสาบสูญไปซะแล้วอ่ะ ไอ้ทีมันโทรตามหาพี่ที่ลอนดอนน่ะที่นู่นเขาบอกว่าไม่รู้ว่าพี่ชงไปไหน ขนาดเฮียผมก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ
คือพี่มาอย่างกระทันหันพี่เลยไม่ได้บอกใครไว้อะ แล้วทีมีธุระอะไรพี่เหรอถึงโทรไปหาพี่อะ
โอ้พี่ก็ผมจะตามตัวพี่นะฮะ
ทีตามหาพี่เหรอ
ฮะ ก็คือ พี่บูลเขาถามถึงพี่อะฮะ ผมก็เลยจะ
เออ จริงสิ คุณการบูลเป็นไงบ้างอ่ะ ไม่ได้ติดต่อตั้งนาน ฝากความคิดถึงถึงเขาด้วยนะ
พี่ไม่คิดจะไปเที่ยวบ้านผมบ้างเหรอฮะ
ก็ คิดเหมือนกันแต่ช่วงนี้มันยังไม่ว่างเลยที่งานเยอะมากเลย โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ก็เงี้ยนะ เอาไว้ถ้าพี่มีโอกาสพี่จะไปเยี่ยม แดนนี่ว่าไง
อ่า ขอโทษนะครับผมจะมาบอกพี่ชงว่าผมรออยู่ที่ลานจอดรถนะครับ ถ้าพี่เสร็จธุระอะไรแล้วก็กลับพบผมก็ได้นะครับ
ตายจริงนี่มันดึกแล้วนี่
ดึกมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวกลับพร้อมกันเลยแล้วกันนะ
ครับ
พี่คงต้องขอตัวก่อนนะ แล้ว ถ้าพวกนายว่างๆมาเยี่ยมพี่ที่โรงแรมบ้างนะ ไปละ
พี่ชงฮะพี่ชงฮะ พี่ถ้าเกิดพี่มีเวลาว่างอ่ะ พี่อย่าลืมไปเยี่ยมผมที่บ้านบ้างนะฮะ นะฮะพี่นะครับ
พี่ชง ผมว่าโรงแรมนี้นะ มันจะชักจะใช้พี่ชงมากเกินไปซะแล้วเนี่ย นี่จะเช้าแล้วเนี่ย พี่ชงยังไม่ได้หลับได้นอนเลย พรุ่งนี้ไปทำงานไม่เป็นซอมบี้เลยเหรอ เอ้าพี่ชง จะนอนงี้เหรอ ฉันว่าพี่ไปนอนข้างบนดีกว่านะ พี่ชง พี่ชง
ว่าไงแดนนี่
ใจลอยอีกแล้ว ผมพูดกับพี่ไม่รู้กี่ประโยคเลยนะ พี่ไม่ได้ยินผมสักที
พี่ก็คิดอะไรของพี่ไปเรื่อยแหละ นะพี่ไปนอนแล้ว
พี่ชง พรุ่งนี้ให้ผมปลุกตอนเช้าไหมครับ
ไม่ต้องหรอกพรุ่งนี้พี่ไปทำงานเที่ยง แต่นี่รีบนอนแล้วกันพรุ่งนี้มีเวรแต่เช้าไม่ใช่เหรอ เป็นห่วงตัวเองมากๆแล้วกันไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก
ไหนเฮียสมแกว่ายังไงบ้างวะแกมีธุระอะไรกับมึงหรือเปล่าถึงได้ทิ้งโน้ตไว้อะฮะ
เฮียแกเพิ่งรู้ว่าพี่ชงแกมาถึงที่นี่แล้ว จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนเฮียเองรู้อ่ะที่ดึงพี่ชงมาที่เนี่ย
อ๋อ ลุงกูเองแหละ
โอ้ย
แกเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณแม่กูอ่ะแต่ตอนไปอังกฤษไม่เจอกันว่ะเพราะแม่กูก็ไม่ได้บอกไว้อ่ะ
คราวนี้นะเฮียสมแกหน้าแตกแยกออกมาแน่ๆเลยว่ะ
เจ๋วเจ๋ว
กูอ่ะไปบอกเขาว่ากูอ่ะเจอพี่ชงแล้ว นานๆกูได้รู้ข่าวก่อนเฮียสมแกทันทีว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋วเจ๋ว
เฮ้ย แล้วทีนี้มึงจะทำยังไงวะ จะบอกพี่บูลไหมเรื่องพี่ชงเนี่ย
ก็คงต้องบอกกันแหละ เฮ้ย กูมีแผน
อะไรกันฮะจอมวางแผนมีแผนอะไรกันคราวนี้ คราวที่แล้วทำเรื่องวุ่นยังไม่พออีกเหรอฮะ
เออใช่
เฮ้ยคราวนี้ไม่วุ่นแล้วรับรองเลยรับรองกูจะทำเซอร์ไพรส์ระหว่างพี่บูลกับพี่ชงนะเว้ย กูจะนัดเขามาเจอกันแบบ blind date นะเว้ยเข้าใจยังฮะเฮ้ยมึงว่าเดียววะว่าเดียววะ
เฮ้ยเข้าท่านี่หว่านานๆนี่มึงจะมีความคิดดีๆสักทีหนึ่งนะไอ้ที เฮ้ยแจ๋วแจ๋ว
มันก็จริงอยู่หรอกนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะไปตามตัวพี่บูลได้ที่ไหนฮะที่จะมาทำแผนเซอร์ไพรส์เขาอะฮะ
อะไรกัน
เออว่า จะตามหาพี่บูลยังไงวะเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเจอคนหนึ่งอีกคนหนึ่งดันหายไปอีกอ่ะ โอ้ยนี่กูจะทำไงดีวะเนี่ย โอ้ย กุมเว้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อะ
โห
ประจำเลยว่ะ
จำเลย
โอ้ โอ้